Start the show!
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับ AIS พี เจ Bill เช่นเคยเลยนะคะ กับ What's happening นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะรู้สึกโอ้เซ็งมาก ๆ เลยนะคะ เพราะวันนี้มีงานที่จะต้องทำค่ะ แต่พอทำงานที่บ้านนะคะ ความกระตือรือร้นของบิวนะคะ มันก็จะลดลงไป แต่พอบางครั้งนะคะ ไปนั่งทำงานที่ร้านกาแฟนะคะ บางทีก็นั่งนานไม่ค่อยได้นะคะ รู้สึกเกรงอกเกรงใจคนในร้านเขาเสียเหลือเกินนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ AIS พี เจ Bill ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ จะมีสถานที่ทำงานใหม่นะคะ ที่เขาเรียกกันว่า Coworking Space นะคะ มีชื่อว่า HUBBA จะเป็นยังไง เดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
Do it just up like a domino.
สามารถตอบโจทย์ Lifestyle ของคนที่อยากที่จะทำงานแบบอิสรภาพนะครับ
อื
ไม่อยากอยู่บ้าน ไม่อยากอยู่ร้านกาแฟ
มค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ยังไม่พร้อมและยังไม่อยากที่จะเปิดออฟฟิศของตัวเองแล้วก็ได้สังคมใหม่ๆ
ออฟฟิศ อื มค่ะ
มุมมองใหม่ๆ ในการ
ค่ะ
อยู่ร่วมกันกับผู้ประกอบการ
เรียกได้ว่าที่นี่นะคะ HUBBA นะคะตอบโจทย์นะคะทุก Lifestyle นะคะในการทำงานนั่นเอง ซึ่งวันนี้ AIS พี เจ Bill นะคะรู้สึกชอบแล้วก็ถูกใจมาก ๆ เลยค่ะ และตอนนี้นะคะบิวก็ได้มาอยู่ที่ HUBBA นะคะเป็นออฟฟิศแนวใหม่ในประเทศไทยนะคะ ซึ่งเรียกกันว่า Coworking Space นะคะซึ่งเป็นการแชร์พื้นที่ในการทำงานร่วมกันนะคะ ที่นี่นะคะยังมีพื้นที่เยอะแยะมากมายนะคะ ให้เราได้มาทำงานร่วมกันนะคะ ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่มีออฟฟิศประจำเพราะว่าการทำงานอยู่ที่บ้านคนเดียวเนี่ยนะคะเพื่อนๆมันทั้งเหงาแล้วก็มันทั้งเบื่อมากๆเลยนะคะ เพียงแค่หลาย ๆ คนนะคะ มาสมัครเป็นสมาชิกก็จะมีพื้นที่มีออฟฟิศนะคะ เป็นของตัวเองง่าย ๆ แล้วล่ะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาลงทะเบียนที่ด้านนี้เลยนะคะ เพียงแค่นี้ง่าย ๆนะคะ คุณก็จะได้เป็นสมาชิกที่ HUBBA แล้วล่ะค่ะ อันนี้ค่ะบิวจะพามาดูนี่เลยนะคะ นี่คือโซนนะคะสำหรับการทำงานแบบเดี่ยวแล้วก็แบบกลุ่มนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะที่นี่นะคะยังมีปลั๊กไฟนะคะ ไว้คอยบริการหลายจุดด้วย
One, two, three, now baby, start the show.
และนี่นะคะก็เป็นโซนนะคะที่เรียกว่า quiet zone นะคะหรือว่าโซนเงียบนั่นเองนะคะสำหรับห้องนี้นะคะเป็นห้องที่เหมาะสำหรับหลายๆคนนะคะที่ต้องการที่จะมาใช้สมาธินะคะในการทำงานในการอ่านหนังสือนะคะเขาบอกว่าห้องนี้เนี่ยห้ามใช้เสียงนะคะ ห้ามพูดคุยและที่สำคัญห้ามใช้โทรศัพท์ด้วยค่ะ ที่นี่นะคะมีห้องประชุมส่วนตัวด้วย แต่ถ้าเมื่อยล้านะคะจากการทำงานนะคะ อยากจะพักผ่อนนะคะ ที่นี่นะคะก็ยังมีบริการสำหรับมุมสบายๆให้เราได้นั่งชิลอ่านหนังสือด้วยค่ะ หรือใครนะคะที่อยากจะออกมารับอากาศแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะโซนนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีต้นไม้นะคะ ให้ความร่มรื่นโซนนี้เนี่ยเหมาะมากสำหรับหลายๆคนนะคะ ที่อยากจะออกมาพักผ่อน ที่นี่นะคะนอกเหนือจากการที่เราจะได้มาใช้พื้นที่ในการทำงานร่วมกันแล้วนะคะ ยังจะได้สังคมนะคะ ได้มาเจอผู้คนนะคะมากมายเลยนะคะ หลากหลายมาแชร์กันในแบบของ Coworking Space ค่ะ และตอนนี้นะคะบีว่าเราลองมาสัมผัสนะคะ แล้วก็มาพูดคุยนะคะสำหรับผู้ที่มาใช้บริการจริง ๆ ที่นี่กันเลยดีกว่านะคะ
ก็ถ้ามาอยู่ที่เนี่ย
อืมค่ะ
เราก็จะเจอคนเยอะ ขึ้น
ได้เจอคนหลากหลายมากขึ้นค่ะ
ใช่ครับไอเดียเราก็จะสามารถแลกเปลี่ยนความรู้กันได้คุยกันได้ไอเดียจากต่างชาติบ้างมาพัฒนางานตัวเองให้ดีขึ้น
อืมค่ะ มาทำงานที่นี่เนี่ยตอบโจทย์ตอบความเป็น Lifestyle พี่มาวินได้มากน้อยแค่ไหนคะ
อยู่ที่นี่นะครับก็การเดินทางก็สะดวกอาหารก็อร่อยทำงานก็สบายๆพอเลิกงานแล้วก็ยังมีแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
option ในการที่จะไปพักผ่อนอะไรได้อีก
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับออฟฟิศแนวใหม่นะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังอินเทรนด์มาก ๆ เลยที่ AIS วี เจ View นะคะ อยากจะแนะนำให้หลาย ๆ คนนะคะ ลองมาใช้บริการกันเพราะว่าอยู่ที่เอกมัยซอย สี่ นะคะ เมื่อเข้ามาก็จะเจอกับบ้านหลังใหญ่ ๆ นะคะ สีขาว รวมไปถึงบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ AIS วี เจ View นะคะ พร้อมกับ What's happening นะคะ คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน อย่าลืมติดตามกันได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท AIS ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช Lifestyle นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยบิวขอตัวนะคะ เพื่อที่ไปจับจองพื้นที่ในการทำงานก่อนแล้วกัน วันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Every day you got to lift up your.